พายุMICHAUNGขึ้นฝั่งวันนี้ เตือนฝนทั่วไทย จากลมตะวันออกพัดฝนเข้ามา ด่วนภูเขาไฟมาราปีระเบิด นักปีนเขาดับคาที่ 11 ศพ สูญหาย 12 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอังคารที่ 5 ธันวาคม ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนบริเวณภาคใต้ ฝนหลงฤดูจากลมตะวันออกพัดนำเข้ามาบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบนและภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ แอดมินจะพาไปดูในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง 95B ที่พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและพายุไซโคลนMICHAUNGในขณะนี้ พายุMICHAUNGในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด 14.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 80.1 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 111 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยนะครับ มุ่งหน้าขึ้นฝั่งประเทศอินเดียในขณะนี้ อยู่บริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอล และคาดว่าจะขึ้นฝั่งในวันนี้นะครับ 5 ธันวาคม 2566 หลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้ว ก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลง เป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะครับ ดังนั้นใครจะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ประเทศอินเดียในขณะนี้ ขอให้เตรียมตัวและหลีกเลี่ยงเส้นทาง รวมถึงตรวจสอบเส้นทางก่อนการเดินทางนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในช่วงนี้ในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ก็ยังมีลมตะวันออกที่พัดนำกลุ่มฝนแทรกเข้ามาในบางพื้นที่ โดยเฉพาะอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นนะครับในช่วงนี้จึงยังคงมีฝนหลงฤดูเข้ามาได้บางพื้นที่ จากในด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือมรสุมประจำฤดูหนาว ที่พัดนำบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ไม่สูงนักนะครับ ที่ 1012 1014 1016 รวมถึง 1018 เฮกโตปาสคาลในบางพื้นที่ยอดดอยยอดภู ดังนั้นจึงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า และเย็นถึงหนาวบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภู และนะครับในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมที่มีกำลังอ่อนถึงปานกลาง จึงทำให้มีลมตะวันออกพัดแทรกและมีกลุ่มฝนเข้ามาฝั่งล่างบริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมในช่วงนี้จึงมีฝนแทรกเข้ามาบ่อยครั้ง แต่ก็ไม่ได้ตกในทุกพื้นที่นะครับ ก็ตกได้แค่ในบางพื้นที่เท่านั้น อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางโดยเฉพาะทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเมื่อวานนี้ก็ได้รับฝนเล็กน้อยอยู่ที่ 10% บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนภาคอีสานเมื่อวานนี้ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับส่วนพื้นที่ภาคกลางก็มีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง 10% ฝนตกหนักมากที่สุดอยู่ที่ 35.6 มิลลิเมตรที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อย 20% ฝนสูงสุดวัดได้ 11.4 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองชลบุรี กรุงเทพมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง 10% วัดปริมาณฝนได้มากสุด 0.2 มิลลิเมตรที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีและท่าอากาศยานดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนวัดได้เล็กน้อยถึงปานกลาง 70% ตกหนักบางแห่งฝนสูงสุดวัดได้ 84.3 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝั่งตะวันตกฝนเล็กน้อย 40% วัดได้สูงสุด 7.9 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับส่วนในด้านของอากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ยอดดอยต่ำสุด 9.5 องศาที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองเชียงใหม่ส่วนพื้นที่ยอดภูนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ส่วนต่ำสุดนะครับบริเวณพื้นราบอยู่ที่ตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม 17.3 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนในวันนี้ถามว่ามีฝนเข้ามาได้ไหมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนแทรกเข้ามานะครับจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดพาในด้านของความชื้นจากเมียนมาเข้ามาปกคลุมโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกและทางตอนบนจะมีฝนเข้ามาได้เล็กน้อยบางพื้นที่นะครับแต่ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ 1014 ถึง 1016 เฮกโตปาสคาลปกคลุม แต่เส้นไม่ถี่ไม่ลึกไม่ต่อเนื่องนะครับจึงมีได้แค่อากาศเย็นและอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาสูงสุด 32-34 องศายอดดอยหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นแต่จะเริ่มมีหมอกเข้ามาแล้วนะครับจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ค่อยๆถอยร่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบนในขณะนี้จึงทำให้มีลมตะวันออกพัดฝนแทรกเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาคนะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีต้องเฝ้าระวังนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาและสูงสุด 31-34 องศายอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวต่ำสุด 14-17 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีเมฆบางส่วนฝนตกฟ้าคะนอง 10% บริเวณกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนจะมีฝนเข้ามา 20% อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 70% นะครับและจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 29-33 องศาลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 40 ส่วนมากระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 31-34 องศาลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตรห่างจากฝั่งสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับและหลังจากนี้เป็นต้นไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้วันที่ 5-8 ธันวาคมจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามามากหน่อยนะครับ จากในด้านของลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่างจากทะเลอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับจากนั้น 9 ธันวาคมจนถึง 14 ธันวาคมฝนบริเวณภาคใต้จะลดลงนะครับแต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตลอดทั้งช่วง ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ 5 จนถึง 7 ธันวาคมจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตลอดทั้งช่วงนะครับทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลหลังจากนั้น 8 ถึง 12 ธันวาคมคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกระดับบนจากเมียนมาจะพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในช่วงวันที่ 8 ถึง 12 ธันวาคมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับขอให้เตรียมตัวรับมือฝน และนะครับบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะเริ่มมีฝนอีกครั้งในช่วงวันที่ 13 จนถึง 14 ธันวาคม 2566 จากลมตะวันออกที่จะพัดแทรกเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับขอให้เตรียมตัวรับมือ แล้วทำไมจึงมีฝนแทรกเข้ามาเพราะในช่วงนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงนะครับและในวันพรุ่งนี้ 6-8 ธันวาคมมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนในช่วงแรกก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงอีกแต่ลดลงไม่มากนะครับเท่ากับในทุกรอบที่ผ่านๆมานั่นแหละนะครับ จากบริเวณเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ 1014 ถึง 1018 เฮกโตปาสคาลปกคลุมนะครับ ดังนั้นในช่วงแรกของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนในช่วงเย็นหลังจาก 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับอีสานฝั่งตะวันออกตั้งแต่บึงกาฬจนถึงอุบลราชธานีเลยนะครับและจะค่อยๆกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานจากนั้น 7 ธันวาคมในด้านของลมกระโชกแรงก็จะกระจายมาภาคกลางฝั่งตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับและภาคอีสานทั้งภาค จากนั้นในช่วงวันที่ 8 ถึง 14 ธันวาคม ลมกระโชกแรงจะลดลงแล้วนะครับ และมวลอากาศเย็นระลอกนี้จะมีถึงวันที่ 8 ธันวาคม หลังวันที่ 8 คือวันที่ 9 ถึง 14 ธันวาคม มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วงนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิก็จะอุ่นขึ้นตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ และมีฝนแทรกเข้ามาในบางช่วง ต่อไปมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ภูเขาไฟมาราปีในอินโดนีเซียประทุ ส่งผลให้นักปีนเขาเสียชีวิต 11 คน และมีผู้สูญหายอีก 12 คน แต่การค้นหาล่าสุดถูกระงับชั่วคราว เพราะกังวลในเรื่องของความปลอดภัย ล่าสุดเมื่อวานนี้ 4 ธันวาคม 2566 สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน ภูเขาไฟมาราปีที่มีความสูง 2,891 เมตร บนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย เกิดการประทุเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา พร้อมพ่นเถ้าถ่านขึ้นไปบนอากาศสูงกว่า 3 กิโลเมตร กระจายไปทั่วท้องฟ้าและปกคลุมหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมด ด้านเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเปิดเผยว่า ขณะที่ภูเขาไฟเกิดการประทุ มีนักปีนเขาอยู่ราว 75 คน ในจำนวนนี้อพยพลงมาได้ 49 คน โดยพบผู้เสียชีวิต 11 คน และยังมีผู้สูญหายอีก 12 คน ขณะที่การค้นหาผู้สูญหายถูกระงับชั่วคราว เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย เนื่องจากภูเขาไฟยังประทุขึ้นมาอีกเล็กน้อย นอกจากนี้แล้วทางการอินโดนีเซียได้ยกระดับการเฝ้าระวังภูเขาไฟมาราปี ขึ้นเป็นระดับ 2 และห้ามประชาชนเข้าใกล้ในรัศมี 3 กิโลเมตรจากปล่องภูเขาไฟ สำหรับภูเขาไฟมาราปี เป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่มีการประทุมากที่สุดบนเกาะสุมาตรา และการประทุครั้งร้ายแรงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 2522 ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 60 คน ขณะที่อินโดนีเซียตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ ในมหาสมุทรแปซิฟิก และมีภูเขาไฟที่คลุกรุ่นอยู่นะครับ 127 ลูก ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากสำนักข่าวไทย PBS หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ